โอเคครับกราบสวัสดีคนที่อยู่นอกโลกและนอกอวกาศทุกท่านฮะอยู่กับช่อง PiethzRWS นะครับอ่าเราวันนี้เรามาเจอกับบอส อาโอบะนะครับจากโคลาโบท่าสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรนะครับ โอเค อ่านี่ก็ประมาณนี้นะครับ เออเป็นบอสที่แบบอืม น่าจะอืมเท่อยู่นะมันก็เท่อยู่แต่มันก็ไม่ได้เท่สุดนะครับ อาจจะเท่แค่แบบ ทรงผมมันอะคือแบบ งอกได้นะยาวได้นะเออ นี่นะอ่า skill มานะคือคือครั้งนี้นะ บอสมี skill buff อย่างเดียวนะครับ อ่า จะมาลุ้นกันนะครับว่าทีมผมจะอยู่หรือจะร่วงนะครับ คือแค่มีการโจมตีปกตินะครับ คือถ้า ทีมผมนี่ตายหมดทุกตัวเลยนะครับคือทีมผมกระจอกมากๆเลยนะครับ คือรอบที่แล้วครับ หรือโคลาโบไหนๆก็ตามนะครับ มี skill โจมตีหมดเลยนะครับอ่า อ่าก็เป็นบาง collabo นะมี skill โจมตีนะครับ อ่าแต่ collabo นี้มี skill buff ก่อนนะครับ อ่าพอพอไปร่าง ultra หรือร่าง hyper นะครับ ก็จะมี skill โจมตีจริงๆของมันนะครับ อ่า ก็ก็ก็คล้ายๆตัวแจกฟรีนั่นเองครับเอาง่ายๆนะครับ ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ อ่าแต่เหมือน collabo นี้ยังไม่เห็นท่า ป้องกันเลยนะครับ มีแค่ท่ายืน act ครับโยนลูกท้อนะครับลูกท้อปีศาจนะครับ อ่า อ่ากินแล้วก็ buff นะครับเออ แต่แต่ไม่รู้ในในในบอสนี่จะ buff เหมือน อ่าตัวแจกฟรีไหมนะเพราะตัวแจกฟรีไม่ได้มี buff เลือดอะไรนะครับก็แค่ buff เคลื่อนที่ไว แม่นยำเองแค่นี้นะครับ buff มีแค่สองนี้นะคือมันดูแบบ อืมแอบน่าใช้นะครับ แต่มันไม่ได้ buff หน้าป้อมมาดีปัญหาตรงนั้นนะครับ คือคือชอบท่ากินมากเลยนะครับมีเบ่งพลังด้วยนะ มาต่อกันนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับแหลกเลยนะครับ อ่า อืม ครั้งนี้ก็ยังมีเพื่อนมาช่วยด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาลงหรือเปล่านะครับ คือ damage ยังเจ็ดสิบคาไว้อยู่กับที่นะครับ โดยโดยที่ Ranger ของฝ่ายผมนั้นตายเรียบเลย เยี่ยมจริงๆครับ เนี่ยไม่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 ไปไหนเลยนะ คือเจ็ดสิบก็คือเจ็ดสิบทำ damage ไปสองจุดหกคือเข้าใจอยู่นะครับ เกียร์ยังไม่ถึงขั้นนะครับ แปดดาวยังไม่ไม่มีแบบทุกตัวนะครับ เออ ยังไม่มีแบบทุกตัวเลยนะครับ มีเฉพาะบางตัวนะครับ อ้าวเฮ้ย บอสหายไปไหน โอเค บอสหายครับ เฮ้ย บอสหายไปไหนวะ ฮะ บอสล่องหนเหรอครับโหแม่ง บักอะไรวะเนี่ย โอ้โหเนี่ยคือศูนย์จุดหนึ่งบอสบอสน่าจะไปแบบสุดขอบจอนะครับ ไม่ไม่ไม่โผล่มาให้ตีเลย มันมัน lag แบบบอสหลุด map อะ อ่า lag แบบบอสบอสหลุด map เลยอะ อืมแต่เหมือน เหมือนจะมีอมตะนะบอสบอสบอสครั้งนี้นะ อ่าน่าจะ buff ไม่เหมือนตัวแจกฟรีนะ อ่ามีอมตะด้วยบอสมีอมตะด้วยอ่ะ คือถ้ามาใส่ในตัวแจกฟรีโอ้โห เล่นได้นะเออใครใคร แม่งเล่นได้เลยล่ะ คือแบบเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นพีร้อยอ่ะเป็นพีร้อยที่ดีมากๆอ่ะเอาง่ายๆนะเออถ้าทำแบบ ถ้าทำแบบนี้มาคือคือตัวแจกฟรีไม่ไม่เห็นปั๊บอมตะ โอ้โหโคตรนานเลยนะ คือไม่มีเลยอะ ตั้งแต่แบบ โหคอลโบจากทนายนะเออ ไม่มีเลยอะ คืออย่างน้อยก็มี buff วิ่งไวอะที่ดีเลยนะ อ่าจากยาชัยยีเมะเนาะเออครั้งนั้นก็ดีครั้งเดียวอะคือ buff วิ่งนะแล้ว buff วิ่งหน้าป้อมด้วยนะ เออตัวนั้นอะ อันนี้ก็เป็นบอสเนาะ โอ้โห อันอันอันนี้ Ranger เยอะแล้วนะครับพี่ พี่พี่ไม่เลือดลดให้ผมหน่อยเหรอครับ โอเค ตาสุดท้ายก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าสำหรับ Boss อาโอบะนะครับ จาก collabo ท่าสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรนะครับ ส่วนใครที่เล่น Roblox แล้วอยากสนับสนุนผม สามารถซื้อเสื้อใน Roblox ได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ร้านหรือลิงก์กลุ่มจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือ description นะครับ